คุณยังจำสาวน้อยคนนี้ได้ไหม
พี่ต๊อกไอเต็ม
ความฝันของเธอน่ะเหรอ
นี่มันลูกเป็ดชัด
ลูกแกะ
เป็นตลกเด็กเบอร์หนึ่งของประเทศ
ทาดามประกวดตลกเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย หนูได้เข้ารอบสิบคนสุดท้ายเลยนะ พอได้แล้วนะ
แต่งานนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด
เฮ้ยอาเทียม
แชมป์เก่าสี่สมัยซ้อนถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ แต่อย่าถ่ายรูปขี้แล้วกันนะ
ทำไมครับ
อ้าวถ่ายรูปขี้ก็สกปรกตายอะดิ
แล้วก็ถึงเวลาที่พี่ชายต้องออกโรง
ย่าไม่สบาย เป็นอะไรอ่ะ
ปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นะ
เอาจนได้
ศึกครั้งนี้ มีมุกฮาเป็นอาวุธ ไม่มีใครยอมใคร บ้านฉันตลกไว้ก่อนพี่สอนไว้
พี่รู้ไหม หนูเอาแก้วมาทำไม
น้องมาทำไมอ่ะ
เอามาทำไมไง ฮัลโหล ฮัลโหล เทสเทสฮัลโหล ฮัลโหล
แรงบันดาลใจจากบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ GTH Side Story เสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้ สี่ทุ่มตรง ดูฟรีที่ช่องวันผ่านกล่อง Gmm Z